โอ้ยเห็นเราซะเรา <laughs> เออเดี๋ยวจะได้ต้นไม้พันธุ์พระราชทานนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ไม่ได้ตัดสายพันธุ์นะคะ มีเราสามารถเอาไปแพร่พันธุ์ต่อได้นะคะ แล้ว ทีนี้เอ่อเราบอกว่าเราแปรรูปผลิตภัณฑ์นี้เราสามารถทำปูดอง แล้วก็ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนนี้ขายได้ทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากขายได้ทั้งหมดแล้วอย่างกระดองเนี่ยมันมีสารไคโตซานที่สามารถเอาไปสกัดทำปุ๋ยทำเครื่องสำอางทำครีมบำรุงผมนะคะ แล้วก็ เอาไปเป็นยารักษาโรคได้ด้วย หลายประเทศนิยมใช้กระดองปูมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ถ้าเราเลี้ยงปูเยอะแล้วมีกระดองนะคะ มันก็จะมีประโยชน์เราสามารถขายได้ทุกชิ้นส่วน แล้วนอกจากนั้นเรายังทำอย่างเช่นน้ำพริกเนาะอย่างที่ที่เราเห็นที่เราเห็นนี้เป็นส่วนน้อยนะคะ มันยังสามารถทำได้มากกว่านี้สำหรับตัวปู แต่เราแค่เลี้ยงจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ก็บอกทุกฟาร์มแทบจะเลี้ยงไม่ทัน เพราะว่าปูโตไม่ทัน เราจะมีความจำเป็นจะต้องขยายเครือข่าย ช่วยกันเลี้ยงเยอะๆนะคะ เวลาเขามาสั่งปูอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆวันนี้ก็บอกลูกฟาร์มนะคะที่ที่รับปูจากพัดไปเลี้ยงเนี่ยใครมีลูกปูนี่ให้ยกมาขายด้วยกัน อย่างวันที่ห้าเนี่ยพัดจะต้องไปบรรยายที่อบตโคกสะอาดเจ็ดสิบคน ไม่คิดค่าวิทยากรนะคะเขาสั่งปูคนละห้าร้อยคือบรรยายเสร็จแล้วเราจัดปูให้เขาเลย อันนี้คือการตลาดที่เอ่อมันรออยู่แล้วอะนะคะ แล้วตอนนี้ถ้าเราโปรโมทออกไปเป็นการอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถไปนำเสนอตามอบตได้ งานอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปสอนเรื่องงานอาชีพก็ไปเป็นวิทยากรหลายแห่งนะคะ อย่างเช่น ที่อันเนี้ยเลยบอกว่าเวลาทำนะคะ เราสามารถประชาสัมพันธ์ผ่านเพจนะคะ เอาปูไปเลี้ยงเนี่ยช่วงแรกๆที่เอามาเลี้ยงเดือนมีนาที่ที่อบรมที่ฟาร์ม วีว่า เลี้ยงเนี่ยก็เอามาโพสต์ลงตั้งแต่วันนั้นเลย รับปูมาแล้วก็เกาะติดชีวิตปูสถานการณ์ปูเป็นยังไงอัพทุกวัน ผ่านเออใช่ ผ่านไปหนึ่งเดือน คนติดต่อเข้ามาเยอะมาก มีความจำเป็นต้องเปิดฟาร์ม <laughs> มีความจำเป็นต้องเปิดฟาร์มสั่งเข้ามาสี่หมื่นนะคะ เพราะว่าอะไร เขาสั่งเขาสั่งเข้ามาแล้วเราไม่มีปูให้เขาแต่เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องอาศัยฟาร์มเอ่อฟาร์มแม่ทั้งทั้งวีว่าทั้งเอ่อ ทั้งฟาริดาด้วยนะคะ ก็ส่งปูมาให้สำหรับที่จะส่งให้กับลูกค้า ทีนี้ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเปิด contact เนี่ยก็สามารถติดต่อเราเราก็ประสานไปที่แม่ฟาร์ม เพราะแฟรนไชส์นี้ยังเป็นของ เอ่อราชบุรีอยู่นะคะ เป็นของเขาอยู่ในการที่เขาจะเป็นคนสอนนะคะ แต่เราเนี่ยเป็นคนดูแลเหมือนเหมือนน้องไทยดูแลพัดเนี่ยค่ะเขาก็มาเขาก็เป็นคนดูแล เพราะว่าแม่ฟาร์มใหญ่เนี่ยเขาก็ดูแลทั้งประเทศนะคะ ทีนี้ เวลาเราโพสต์นะคะ ความเป็นอยู่ของปูเนี่ยสำคัญทุกช่วง ปูคลอดปูกินอาหารคือมันน่ารักอ่ะแล้วแล้วเราให้เขากินอาหารนี่มันก็จะงับอย่างน้องเอเนี่ยได้ไปนี่ก็แต่ก่อนแต่ก่อนเอ่อยังไม่ได้เลี้ยงเนาะเขาก็ไปปฏิบัติธรรมบ่อยมากอันนี้กัลยาณมิตรทางสายธรรมนะคะพอเลี้ยงปูเราก็ต้องมาดูไงคะว่าพัฒนาการมันเป็นยังไงแล้วก็ของของน้องเอนี่ก็ได้ลูกแล้วแต่ก็ยังยังไม่พอที่จะเอาออกมาขายนะคะก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะทีนี้ การเลี้ยงนี่ที่เราที่เราทำเนาะประชาสัมพันธ์ลงเพจตอนนี้มีคนเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยวันหนึ่งไม่รวมไม่รวมคณะที่มาดูนะคะคณะที่มาดูนี่ก็ตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไป มีพวกกศนธกสนี่เข้ามาเยอะมากนะคะที่ที่ที่รับแขกเพราะที่นี่เป็นฐานการเรียนรู้นะคะแล้ว นอกนั้นก็ยังมีครอบครัวปูคนเลี้ยงปูของเราเนี่ยเข้ามาวันหนึ่งเนี่ยสามถึงสี่คณะตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นมานะคะก็เลยบอกว่าสั่งปูมาทั้งหมดอ่ะสี่รอบแล้วไม่พอขายถามว่าทุนได้ไหมทุนได้มาจริงๆแล้วสั่งปูตอนที่เราเป็นเป็นฟาร์ม contract เนี่ยนะคะเราได้ปูคู่ละร้อยแต่เราก็ขายคู่ละร้อยนะคะเพราะอะไรเพราะเราอยากได้เครือข่ายในการช่วยเลี้ยงนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเลี้ยงแล้วเอามาส่งเราเอามาส่งเราเนี่ยเราเราก็จะมีราคาส่งตั้งแต่หกสิบจนกระทั่งถึงร้อยแล้วแต่ไซส์ปูนะคะ อ่าทีนี้ สำหรับเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินแล้ว